สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งเห็ดที่ไปหามามื้อนี้นะคะ นี่นะคะ เห็ดสามชนิด แล้วก็มีอีก อันนี้ชนิดที่สี่นะคะ สองดอก เฮาไปเก็บมา เฮามีคู่มือนะคะ เฮามีตำรา ชนิดแรกนะคะ อันนี้ในภาษาเดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวเปิดตำราเลยนะคะ นี่คือตำราเก็บเห็ดค่ะ หน้าแรกนะคะ อันนี้คือคายัวแฮนค่ะ คายัวแฮน หรือว่าในกลุ่มคนไทยเฮาจะเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งหวานนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ในแถบยุโรปนะคะ เฮาจะยกให้เป็นราชินีเห็ดค่ะ ที่มีรสชาติดีที่สุด ไอ้ที่เขาว่ากันนะคะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนมักล่ะค่ะ บางคนก็ว่าเห็ดเผิ้งหวาน เอ้ย เห็ดเผิ้งน้อย เห็ดเผิ้ง เห็ดอย่างอื่นแซ่บกว่า แต่ว่าเสียงส่วนมากเขายกให้เห็ดเผิ้งหวานเป็นราชินีเห็ดนะคะ นี่คือตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ชนิดที่สองนะคะ ผมก็ออกจาก กลับมาจากป่าต้องอาบน้ำก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นนะคะ เดี๋ยวหันกล้องติดนึง นี่ อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งน้อยนะคะ เห็ดเผิ้งน้อยก็คือ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ เห็ดที่กินได้ เขาจะมีตามตำราเขาจะมีแบบนี้นะคะ บอก ในไอ้ชื่อในภาษาเดนมาร์กเขาเอิ้นว่าหยังอะ Rødhest ค่ะ นี่คือชื่อในตามภาษาเดนมาร์ก เดี๋ยวตอนลงคลิปอีกรอบนึง เดี๋ยวจะใส่ชื่อให้นะคะ แต่ว่าคนไทยเฮาจะเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งน้อยค่ะ ด้านบนจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆ แล้วตรงเปลือกข้างล่างเป็นสีเหลืองค่ะ ขาออกแดงๆ นะคะ นี่คือเห็ดเผิ้งน้อยนะคะ ต้องเลื่อนค่ะ เพราะว่าตั้งกล้องไว้ ตั้งกล้องไว้ พิงผนังไว้ พิงหม้อหุงข้าวนะคะ บ่ได้พิงผนัง อันนี้อันที่สามนะคะ เดี๋ยว นี่ อันนี้เป็น อยู่หน้าใดน้อ นี่ค่ะ โยแฮน ใช่ อันนี้ค่ะ อันนี้เพิ่นตระกูลเห็ดเพิ่นจะอยู่ในชนิดเดียวกันกับเห็ดเผิ้งน้อยนะคะ อันนี้ Rødhest คือกันค่ะ ชื่อในภาษาเดนมาร์ก มันเป็นเห็ดตระกูลเดียวกันกับเห็ดเผิ้งน้อย คนไทยเฮาจะเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งแม่มดค่ะ หรือว่าเห็ดเผิ้งเลือด เพราะว่าเวลาเฮาไปโดนแล้วก็ตัดขาอีหยังเพิ่น มันสิช้ำๆ นะคะ มันสิช้ำ แล้วก็มันสิเป็นดำๆ นะคะ อันนี้เพิ่นจะมีคู่แฝดที่กินบ่ได้นะคะ ก็คือชนิดนี้ค่ะ ด้านบนจะเป็นสีขาว ขาสีแดง อันนี้พิษค่ะ ถ้าเป็นเห็ดพิษ ตามตำราเขาจะมีหัวไขว้กะโหลกเลยค่ะ ก็คือกินแล้วก็คืออันตรายค่ะ นี่นะคะ แล้วเห็ดชนิดที่สี่นะคะ ที่เฮาหมู่เก็บให้ได้มาสองดอกนะคะ นี่เห็ดเผิ้งขาลายค่ะ ลักษณะจะใกล้เคียงกันกับเห็ดเผิ้งหวานค่ะ สีน้ำตาลอ่อนๆ แต่ว่าขาเพิ่นจะบ่เรียบคือเห็ดเผิ้งหวานนะคะ เดี๋ยวหาขาเห็ดเผิ้งหวานมาให้เบิ่ง ดอกใดดีล่ะ ดอกใดที่เห็นขานี่นะคะ แล้วเห็ดเผิ้งหวานจะดอกเตี้ย ดอกสั้นนะคะ ถ้าเห็ดเผิ้งขาลายขาเพิ่นจะลายนะคะ ขาจะลายแบบเนี้ย แล้วเนี่ยนะคะ อันนี้คือเห็ดเผิ้งหวาน อันนี้เห็ดเผิ้งขาลาย ลักษณะดอกจะใกล้เคียงกัน โตดอกนะคะ เนี่ยจะใกล้เคียงกันค่ะ นี่แหละค่ะ ผลงานมื้อนี้ ทุกชิ้นเฮากินแบบด้วยความปลอดภัย กินด้วยความระมัดระวังนะคะ นี่ละค่ะ เห็ดมื้อนี้ เดี๋ยวจะนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเห็ดนิดนึง อู้ ขอโทษ ขอโทษ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเห็ด นี่นะคะ เห็ดมื้อนี้ นี่คือเห็ดเผิ้งแม่มดค่ะ เห็ดเผิ้งแม่มดนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเห็ดเผิ้งหวานนะคะ เห็ดเผิ้งหวาน แล้วอันนี้เห็ดเผิ้งน้อยค่ะ นี่นะคะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้ขอจบไปแค่นี้นะคะ สำหรับเห็ดเดนมาร์ก ปี 2020 ค่ะ ได้เก็บมื้อแรกค่ะ นี่คืออุปกรณ์นะคะ นี่คือมีดตัดเห็ด มีดเก็บเห็ด อันนี้ตรงปลายมันจะเป็นคล้ายๆพู่กันไว้ปัดปัดปัดฝุ่นนะคะ แบบอย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้เฮาตัดขามาจากป่าเลยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเห็ดเฮามันบ่ได้หลายแฮงนะคะ เฮาสามารถที่จะตัดขามาจากป่าได้เพื่อความสะดวกในการล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วนี่ก็คือคู่มือเก็บเห็ดค่ะ แล้วก็เฮาก็มีแอปในโทรศัพท์นำค่ะ เฮาสามารถเช็คได้ว่าเห็ดเป็นเห็ดชนิดใดนะคะ นี่ค่ะ ในแต่ละประเทศก็จะมีหนังสือตำราเห็ดขายค่ะ แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย